ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปแลกการแข่งขันกีฬากันบ้างค่ะ ไปกันที่นราธิวาสนะคะก็เปิดการแข่งขันกีฬานักศึกษาวิทยาลัยชุมชนภาคใต้เสริมสร้างสานสัมพันธ์การอยู่รวมกันอย่างสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้โดยใช้กีฬาเป็นฐานค่ะ ที่สนามกีฬากลางอบจ.นราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดการแข่งขันกีฬานักศึกษาวิทยาลัยชุมชนภาคใต้ภายใต้โครงการเสริมสร้างสานสัมพันธ์การอยู่รวมกันอย่างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้กีฬาเป็นฐานโดยมีผู้บริหารคณะครูบุคลากรและนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนทั้ง7จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมกว่า 2,000 คนค่ะ
ทางนี้ค่ะก็เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้ใช้กีฬาเป็นเครื่องกระชับไมตรีนะคะให้โรเพโรชนะโรจักอภัยซึ่งกันและกันค่ะโดยประเภทกีฬาเทชายแข่งขันค่ะก็มีทางเพค่ะ10รายการนะคะยกตัวอย่างนะก็คือฟุตบอลชายวอลเลย์บอลชายหญิงเซปักตะกอเปตองแช่บอลหญิงกีฬานะคะอีสปอร์ตแล้วก็กีฬาพื้นบ้านค่ะนี่ถือว่าเป็นกีฬาที่ว่าจะให้เยาวชนเนี่ยเขาได้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยกันนะคะ
ค่ะ